และนี่คือโจรสลัดที่มีสถิติการถูกจับกุมมากที่สุดภายในเรื่องวันพีชเท่าที่เคยมีการเปิดเผยข้อมูลออกมาจนถึงปัจจุบัน จากอนิเมะวันพีชตอนที่ เจ็ดร้อยสามสิบเก้า ก็ได้มีการบรรยายและเปิดเผยข้อมูลสถิติของหนึ่งใน 4จักรพรรดิอย่างร้อยอสูรไคโด ว่าในฐานะโจรสลัดตัวเขาเคยไปแพ้ในการต่อสู้มาแล้วถึง เจ็ด ครั้ง เคยถูกโจรสลัดและทหารเรือจับกุมมากถึง สิบแปด ครั้ง ถูกจับทรมานมากกว่า หนึ่งพัน ครั้ง โดยในการถูกจับกุมที่ผ่านมา ตัวเขาเคยทำลายเรือรบขนาดยักษ์ที่ใช้ขนส่งนักโทษไปแล้วมากถึง เก้า ลำและตัวของไคโดก็เคยถูกตัดสินโทษประหารชีวิตมาแล้วมากถึง สี่สิบ ครั้ง โดยวิธีการที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นการตัดหัวด้วยใบมีดกิโยติน การจับแขวนคอด้วยโซ่เหล็กขนาดยักษ์ หรือการใช้หอกที่แหลมคมแทงเข้าไปที่ร่างกาย แต่ว่านะครับ วิธีการประหารทั้งหมดนั้นก็กลับไม่สามารถจบชีวิตของชายคนนี้ได้ เพราะว่าตัวเขามีร่างกายที่แข็งแกร่งจนเกินไป สมกับฉายาสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก และผู้คนเนี่ยก็ได้กล่าวกันว่า ถ้าหากเป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัวในยุคสมัยนี้ คนที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือตัวของร้อยอสูรไคโด ส่วนหนึ่งในเหตุผลที่ตัวของไคโดนะครับถูกกองทัพเรือจับกุมอยู่หลายครั้ง มันก็เป็นเพราะว่าถ้าหากตัวเขาถูกจับกุมเนี่ยก็จะได้กินอาหารฟรีจากพวกทหารเรือนั่นเองครับ